สวัสดีค่ะ มื้อนี้มีหยังหลายจ้ะ ปิดอัปเดตหน้าบ้าน ดอกอังกาบหนู เบิ่งต้นอังกาบหนูจะออกดอกกลางเว็นบานหลายหลาย พอบานแล้วยามมื้อแลงก็ร่วงเต็มเลยจ้ะ แล้วก็ร่วงเต็มพื้นเลย งามๆ ดอกมันสีเหลือง เหลืองงาม ดอกต้นอังกาบหนูจ้า ต้นอังกาบหนูจ้า บ่ได้รดน้ำต้นไม้ก็เลยเหี่ยวๆ แหน่ หมากแข้ง หมากแข้งหน้าบ้าน มาจ้า มื้อนี้เมนูพี่ มาพี่ พาไปเลาะไปพี่ เมนูกินข้าวนอกบ้านมื้อนี้พี่น้อง มา มา <laughs> ข้าวนอกบ้านนำกันจ้า ข้าวนอกบ้านจ้า กินข้าวนอกบ้าน เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวอยู่ข้างทาง ติดถนนเลยจ้ะ บ้าน นี่ก็ยังเต็มอยู่พุ่น มาจ้ะ ซุปบักเขือ ซุปบักเขือ ซุปบักเขือใส่ปลา
ไม่เรียกเขาหน่อยนะ
เอา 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 ฝูงบินต่ำ ฝูงบินต่ำ อย่ามา อย่ามา นั่นเขาก็หนามมายังวะ ฝูงบินต่ำ มา มาพี่น้องบัดนี้ ซุปบักเขือ นี่ฝูงบินต่ำ
เขาแสดงว่ามาดนนี่ เขาอ่อนนะ
มาดนได้ เขาอุ่นเนาะ เขาเย็น ก็มาเมื่อคืน หุงนึ่งมื้อเช้า มีคนกิน ตำมือเลยพี่น้อง คำใหญ่ๆ เลย ผักแกล้ม ดอกหอม คลิปนี้ ให้พี่น้อง ซุปบักเขือ มันหวานต้ม อาจจะหวานๆ ต้มทั้งหน่วยเลยจ้ะ บ่ต้องผ่า หั่นหอมใส่หน่อย ครับ กินข้าวนอกบ้าน มื้อนี้กินข้าวนอกบ้าน พื้นที่หน้าบ้าน กินข้าวหน้าบ้านเลยจ้ะ ติดถนนเลยเด้อ มื้อนี้กินข้าวนอกบ้านอีหลีมื้อนี้ ฝูงบินต่ำ ฝูงบินต่ำมา คลิปนี้แค่นี้แล้วจ้าเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณทุกไลค์ ทุกกำลังใจนะจ้า ขอบคุณค่ะ